ขอโชคขอลาภ วันนี้ใครจะตามนะครับเพื่อนนะดูให้จบเดี๋ยวอให้เม็ดเดียวด้วย นะครับ เมื่อวานเม็ดเดียวเราแตกมาตัวฟันเม็ดเดียวแตกมา 2-3 งวด 4 งวดแล้วนะครับเพื่อนนะตัวฟัน นะ ต้องตามนะครับต้องตามนะ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนนะ มาเข้ามาเร็วๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้ครับ ใครจะเอาเร็วๆเข้ามาเร็วๆรอสมาชิกเดี๋ยวจุ่มให้นะเพื่อนนะเดี๋ยว ขอส่งลิงก์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ สาธุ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 เด้อปู่เด้อ วันนี้ตามยาวถึงลาวพัฒนานะครับเพื่อนนะ ตามยาวถึงลาวพัฒนานะครับ ขอให้ปังๆนะครับเพื่อนนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับเจวัน สวัสดีครับผมมาเร็วๆมาเร็วๆพี่น้องเร็ว วันนี้อจะแจกตัวฟันไปเลยนะเพื่อนนะเอาไปเล่นนะครับเมื่อวานใครได้เฉพาะกิจเอาไปเล่นเฉพาะกิจนะเพื่อนนะเอาไปเล่นเฉพาะกิจนะ ให้ไปเลยนะครับฮานอย ใครที่เข้ามาวันนี้ รอตัวสุดท้ายเดี๋ยวอให้ฮานอยไปเล่นเฉพาะกิจด้วยนะครับเพื่อนนะเมื่อวานเฉพาะกิจ ตัวฟันตัวเด่นนะครับ3849นะครับตัวเม็ดเดียวนะครับเพื่อนนะกลับหัวบ้างเด้อมี6มี9นะครับกลับหัวบ้างวันนี้ก็มี6มี9เหมือนเดิมนะครับลองดูนะครับเพื่อนนะ ใครจะเข้าห้อง V จิ้มลิงก์เข้าได้เลยนะครับ ห้อง V1 นะครับเพื่อนนะ 13335 ผลจีน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้นะครับทุกท่านนะ เบิ้ล คือเบอร์313 13335นะครับจีน มาเข้ามาเร็วๆทุกท่าน100ท่าน100แชร์นะครับ100ท่าน100แชร์นะครับ เข้ามาแล้วใครจะเอาฮานอยนะครับ รอนะครับ รอไทยไหลเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอาให้นะครับทุกท่านนะ เม็ดเดียววันนี้นะครับเม็ดเดียวตัวเด่นวันนี้ตัวฟันต้องตามนะครับทุกท่านนะ9แชร์ค่ะมาแล้วมาแล้วพี่เกณนิกาขอบพระคุณมากครับใครแชร์แล้ววันนี้ขอให้ปังๆนะทุกท่านนะ แชร์แล้วขอให้ปังๆนะครับ17แชร์ขอบพระคุณมากครับ ตอนนี้17แชร์มาเร็วๆมาเร็วๆเข้ามาเร็วๆ เลข1หรือเลข7นะพี่น้อง1หรือ7เนาะวันนี้เนาะ เลข7ใช่ไหมครับ <laughs> ดูนะครับเพื่อนนะจะ7หรือ1แต่7กับ1ก็ตัวเดียวกันนะเพื่อนนะ7กับ1ตัวเดียวกันนะครับ มาเลยครับใครจะเอาเร็วๆ ฮานอยเมื่อวานปังมากนะเพื่อนนะ เลขทูปปู่นะครับเล่นกับหัวนะ เดี๋ยวจะทำให้เหมือนเดิมนะครับอยู่ในโพยนะครับเพื่อนนะ เล่นตามโพยนะครับเล่นตามทูปปู่อย่าลืมกับหัวด้วยพี่น้องเด้อ เลข1หรือเลข7นะครับ1หรือ7นะพี่น้อง มาเข้ามาเร็วๆ ชัดไหมครับทุกท่าน ชัดไหมครับ7หรือ1 1หรือ7ตัวเดียวกันนะครับว่านะ ตัวข้างล่างน่าจะเป็น1นะครับตัวข้างบนน่าจะเป็น7นะครับทุกท่านนะ ตัวบนน่าจะเป็น7นะครับตัวข้างล่างน่าจะเป็น1นะครับ 74บ่เจวันมา74หรือ71 1กับ7เดี๋ยวอาจจะทำเป็นโพยให้เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้79ใครได้บ้างนะทุกท่านนะใครที่ตามธูปปู่นะครับตามด้วยความศรัทธานะครับบารมีปู่นะครับทุกท่านนะเดี๋ยวอทำให้นะครับเดี๋ยวแปลงเลขให้น้ำครับพี่น้อง หรือว่าใครจะแปลงเองก็ ลองดูนะครับทุกท่านนะ วันนี้ยาวไปถึงลาวพัฒนา นะครับจุดครั้งเดียวนะครับทุกท่านนะ ยาวไปถึงลาวพัฒนานะครับทุกท่านนะ ยาวไปถึงลาวพัฒนานะครับ ตอนนี้21แชร์ขอบพระคุณมากครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับคนละ3แชร์ก็พอเด้อ แชร์บารมีปู่นะครับทุกท่านนะ1474ครับพี่น้อง1474 4อีหลี 4อีหลี4อีหลี มาเด้อสาธุ25แชร์นะครับทุกท่านนะ25แชร์ขอบพระคุณมากครับขอให้ปังๆนะครับทุกท่านนะ100แชร์100คนดู100แชร์100คนดูเข้ามาเร็วๆ147เด้อสาธุสาธุ เสือเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อฮานอยอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่ออกไปก่อนไม่ได้ตัวฟันฮานอยนะครับเพื่อนนะ ใครที่ออกไปก่อนไม่ได้ตัวฟันฮานอยนะครับ จะให้อยู่ในไลฟ์สดนี่แหละพี่น้อง บางคนไม่ได้เข้าห้องวีใครจะเข้าห้องวีจิ้มลิงก์เดี๋ยวอพาเข้านะครับ ตัวสุดท้ายเดี๋ยวอพาเข้านะครับเพื่อนนะรอเข้าห้องวีกัน รอเข้าห้องวีกัน นะครับบางทีทักมานะครับทักมาหลังบ้านนะครับทักมาในไลน์แล้วกันนะอก็ไม่ได้อ่านนะครับบางทีอาจจะอ่านช้านะครับเพื่อนเพราะว่าอก็มีธุระเหมือนกันนะครับ ให้เขามาเสียสละแค่10-20 นาทีนะครับเข้าห้องวีนะครับเพื่อนนะมีที่ให้แทงนะครับมีที่ให้ซื้อนะครับ31แชร์ขอบพระคุณมากครับมาเข้ามาเร็วๆ100แชร์100ท่าน เมื่อวานฮานอยปังมากนะครับเพื่อนนะใครตาม เชื่อในบารมีปู่นะครับเพื่อนนะ ใครเห็น14พิมพ์มาใครเห็น74พิมพ์มา มันกำกึ่งเลยครับพี่น้องเลข7กับเลข1 1หรือ7 7กับ1ก็ตัวเดียวกันนะเพื่อนนะพิมพ์ขึ้นมา มาพิมพ์ให้ออหน่อยเร็วเร็วมันจะเด้งออกได้พี่น้อง ถ้าหน้าจอมันนิ่งแล้วมันจะเด้งออกนะครับเพื่อนนะ7414 7414นะครับเพื่อนนะ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับออกไปก่อนไม่ได้ตัวฟันฮานอยนะครับวันนี้นะ ฮานอย3นอยนะครับ34แชร์นะครับ เดี๋ยวอพาเข้าห้องวีใครที่จะเข้าห้องวีมา เร็วๆ ใครที่จะเข้าห้องวีมาเร็วๆนะครับ ใครจะเข้าห้องวีนะครับตัวสุดท้ายโอ้สิบเบิร์นสมอพี่น้อง ตัวสุดท้ายเดี๋ยวอให้นะครับพวกกันนะเดี๋ยวไปเข้าห้องวีกันเลยจิ้มลิงก์ด้านล่าง เห็นไหมครับ เลขธูปปู่วันนี้ตรงกับฮานอย โอ้ตรงกับตัวฟันเลยพี่น้อง แม่นบ่ เปิดไลน์นะครับทุกท่านนะบอกว่ามาจากอภัยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวอพาเข้าก่อนนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวนะครับบอกว่ามาจากอภัยในห้องนี้ใครจะซื้อได้เลยนะครับบาทละ96นะ บาทละ96นะครับทุกท่านนะเดี๋ยวอพาเข้าห้องวีก่อนนะครับ เพราะว่าทักมาหลังบ้านนะครับทักมาเยอะนะครับทุกท่านนะบางทีอไม่มีเวลาให้เข้ามาดูไลฟ์สดอพาเข้าแป๊บเดียวนะทุกท่านนะเข้าฟรีให้พิมพ์หน้าห้องซื้อบอกว่ามาจากอภัยห้องนี้นะทุกท่านนะแอดมินจะส่งลิงก์ตัวนี้ให้นะครับเป็นลิงก์ตัวสีฟ้านะครับจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ จะเข้าไปอยู่ V1 นะครับ ตอนนี้195คนนะครับจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับจิ้มเข้าไปได้เลย นะ จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับทุกท่านนะ143บอกครับพี่น้อง ให้ทุกท่านจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับทุกท่านนะมีที่ให้ซื้อนะครับมีแอดมินรอต้อนรับอยู่นะครับมีแอดมินรอต้อนรับอยู่เข้าไปได้เลยนะ ในห้องนี้นะครับ ใครจะเข้าไปได้เลยนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวที่3นะครับเดี๋ยวพาเข้าห้อง V เสร็จดูตัวที่3เลยนะครับทุกท่านนะ ดูตัวที่3เลยนะ ให้เตรียมแคปออเดอร์ใครเห็นเลขอะไรก็พิมพ์มานะครับทุกท่านนะ143ตัวเดียวกันเลยนะครับทุกท่านเดี๋ยวอให้ดูฮานอยนะครับ สาธุสาธุครับขอให้แตกเด้อพี่น้องเด้อ คนหายไปใส่เหมือนน้อมาเร็วๆ มาเร็วๆมาเร็วๆเข้ามาเร็วๆจะให้ฮานอยมีใครจะไปฮานอยไหมครับ ใครจะเอาฮานอยอยู่ในนี้กด1มา ใครจะเอาฮานอยวันนี้กด1มา เร็วๆ12ท่าน บอกเดี๋ยวอ๋อลงไลน์นะครับพี่น้องไปตามหาเอาอยู่ในของวีเด้อ ใครจะเอาฮานอยกด1มา คือบ่มีคนเนาะวันนี้เนาะ อ๋อไม่เห็นนะครับว่านะยังไม่เห็นนะ มันบ่แจ้งเตือนบ่ครับพี่น้อง143นะครับ143นะครับทุกท่านนะ143ไม่มีใครเอาก็ ไปไล่ล่าเอาอยู่ในของวีเด้อครับพี่น้องเด้อ มันระบบไม่เตือนบ่พี่น้องไปใส่หมดเนาะ ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนนะ เอาตามที่ชอบนะครับเพื่อนนะ อักเสือผู้เดียวดอกบุญมีคนอยากได้ ใครอยากได้ก็ไปหาเอาอยู่ในห้องวีนะครับเพื่อนนะ เอาบ่ฮานอย มีคนกดหนึ่งมากวันนี้ <laughs> โอ้มีอยู่ตัวนี้ <laughs> มาเดี๋ยวให้ฮานอยนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวดูฮานอย ฮานอยวันนี้นะครับระวังตัวเดิมนะครับ499464นะครับระวัง64นะครับเพื่อนนะ ระวัง64นะครับเม็ดเดียว39นะครับตัวฟันเม็ดเดียวตัวฟันกับเม็ดเดียวนะครับทุกท่านนะตามเลยนะทุกท่านนะใครที่มาวันนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อ ตามนะครับอย่าลืมกลับหัวนะครับอย่าลืมกลับหัวนะครับทุกท่านนะ3นอย เมื่อวานไปออกพิเศษนะครับเอาไปเน้นปกตินะครับทุกท่านนะ ให้รูดเลยนะครับทุกท่านนะ39 36 34 95นะครับทุกท่านนะระวัง64ระวัง64นะครับเมื่อวานมันออก49นะเม็ดเดียวนะ เมื่อวานออก49เม็ดเดียวนะครับดูสายด่วนนะครับผม ดูสายด่วน ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับสายด่วนนะแต่ตัวฟันนะครับชุดนี้ต้องตามนะครับขอให้มาขอให้ปังนะครับฮานอยนะวันนี้นะ ใครที่เข้ามาวันนี้เขียนหา ขังเลข3แมนครับเลขหาครับ ตามถึงลาวพัฒนานะครับเลขทูปปู่นะตามถึงลาวพัฒนานะครับเพื่อนนะ นี่เป็นฮานอยนะครับเป็นฮานอยนะเดี๋ยวลาวพัฒนาเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะครับใครที่จะตามวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับเพื่อนนะ ขอให้โชคดีนะครับ แคปเอาเลย แคปเราไปแปลงเลขเอาครับพี่น้อง แคปเราไปแปลงเลขเอาเด้อ แคปแล้วไปแปลงเลขเอานะครับ <coughs> ใครที่ไม่ได้ก็ไปขออยู่ในห้องวีแล้วกันจิ้มลิงก์ด้านล่างนะเพื่อนนะ จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม ขอให้แตกตามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะเพื่อนนะ ขอให้แตกตามตัวฮาฮาวะครับพี่น้อง ขอให้ร่ำให้รวยนะเพื่อนนะ เจอกันอยู่ในห้องวีนะครับ สวัสดีครับ